สวัสดีครับคุณนำนะครับผมนะฮะผมเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวโปราณ
สวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณแต่เป็นฝีมือของคนรุ่นใหม่
ใช่ ถูกต้องใช่แล้ว
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือก๋วยเตี๋ยวเป็นสูตรทำแบบโบราณค่ะแต่ว่าคือสูตรเนี่ยคิดค้นด้วยนำเอง
เป็นก๋วยเตี๋ยวโบราณแต่สูตรคิดค้นขึ้นมาเอง
ถูกไหม งงไหม ด้วยนำเองใช่เพราะว่าเป็นสูตรที่เกิดจากความชอบก๋วยเตี๋ยวหลายๆแบบ
ครับ
แล้วก็มารวมกันเป็นก๋วยเตี๋ยวของเรา
ก็เลยตั้งชื่อว่าโปราณเพื่อให้ล้อเลียนกับคำว่าโบราณ
ใช่ถูกต้อง ใช่ถูกต้อง
แต่จริงๆคุณนำเองก็มีอาชีพหลักอยู่แล้วถูกไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นแค่อาชีพเสริมเฉย
<clears throat> ถูกต้องเป็นพนักงานประจำอยู่แล้วแล้วก็เป็นอาชีพเสริม
ๆ แล้วมันจะแบ่ง
ก
เวลาออกมายังไงอ่ะ
็ ใช้เวลาทั้งวันนั่นแหละแล้วก็คือเราก็จะมีพนักงานของเราประจำร้านจันทร์ถึงเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยเข้าร้านเอง
แต่วันธรรมดาก็ทำงานปกติ
ใช่ถูกต้อง
โอ้ล่ะได้ยินแบบนี้เราถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่ไฟแรงมากๆกันเนอะอยากจะรู้แล้วว่าก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณของคนรุ่นใหม่เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไรแล้วสูตรโดยเฉพาะของโปราณเองเนี่ยเป็นยังไง
อา ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ขออนุญาตเข้าไปดูเลยได้ไหม
ได้ค่ะ
ไปครับ
แหมแหมแหมเจ้าของร้านไฟแรงไม่แพ้ไฟในเตาของหม้อน้ำซุปเลยนะคะเนี่ย ก็คงเพราะอย่างนี้นี่แหละค่ะรสชาติของก๋วยเตี๋ยว และทุกเมนูในร้านจะเน้นไปที่ความจัดจ้านแซ่บจี๊ดถึงใจ แต่ทราบมาว่าเป็นเพราะว่าเครื่องปรุงบางอย่างที่ทำให้รสชาติเป็นเอกลักษณ์ เดี๋ยวไปฟังกันว่าเขาใส่อะไร หน้าตาและรสชาติถึงได้จี๊ดจ๊าดขนาดนี้
เอาละครับแม่เมนูอาหารเต็มโต๊ะไปหมดเลยนะครับมีเมนูอะไรบ้างเนี่ยเอาเราจะเริ่มจากจานข้างหน้าก่อนเลยนี่คือพระเอกของเราก็คือเมนู
ค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณไข่ต๊อกค่ะ
ตัวนี้มันแตกต่างจากก๋วยเตี๋ยวโบราณอย่างอื่นอย่างไรบ้างครับ
คือก๋วยเตี๋ยวอันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าแรกเริ่มเดิมทีอะค่ะเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงปกติก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงเนี่ยจะใส่น้ำตาลปี๊บ
ครับผม
เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำอะแล้วเราใส่น้ำตาลปี๊บมันน่าจะนัวกว่าน้ำตาลทราย
อ่า
ดังนั้นสูตรเนี้ยก็คือจะใส่น้ำตาลปี๊บความเปรี้ยวเนี่ยเราจะเสริม2อย่างคือมะนาวและน้ำมะขามเปียก
อ่าฮะ
แล้วก็เราจะใช้น้ำปลาดีใช้พริกป่นที่เป็นคั่วเตาถ่านแล้วก็ถั่วเนี่ยเราก็จะคั่วใหม่คั่วมือแล้วก็เราจะตำเราจะไม่ใช้ปั่น
อืม อืม
มันก็จะมีความแบบ texture ที่แบบมีเนื้อเป็นเม็ดถั่วบ้างมีถั่วที่มันละเอียดบ้าง
ครับ คือไม่เท่ากันอะไรอย่างนี้มันก็มีหลากหลาย texture นะครับซึ่งจริงๆแล้วดูจากหน้าตาเนี่ยก็เหมือนก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณที่เราคุ้นเคยแต่วิธีการทำต่างหากแหละที่เราเอาวิธีที่เราชอบแต่ละอย่างเนี่ย่
ใช่ถูกต้องใช่ อ่าค่ะ ใช่ ใช
มาใส่ในนี้
มาใส่รวมกันส่วนไข่ต๊อกอะค่ะมันก็จะไม่ใช่ไข่ออนเซ็นไข่ต๊อกของนำก็คืออารมณ์เหมือนไข่ลวก
อ่า อ่าฮะ
เหมือนไข่ลวกคนกินตอนเช้าๆแบบเนี้ยคือเวลาคลุกไปในก๋วยเตี๋ยวมันจะนัวขึ้นไข่แดงมันก็จะไม่ได้สุกใช่ถูกต้อง
ตัวไข่แดงมันจะนัวใช่ไหม <coughs> เผ็ด โอ้โหเมื่อกี้เข้าไปครั้งแรกนี่รับรู้ถึงความเผ็ดหอมของพริกเลยเพราะถ้าพริกคั่วเองเป็นแบบนี้มันจะขึ้นจมูกเลย
เผ็ดใช่ไหมคะใช่ ใช่มันจะขึ้นจมูก
ตัวน้ำซุปเนี่ยความเป็นต้มยำเนี่ยมันจะมีความเปรี้ยวอมหวานของน้ำมะขามเปียกอยู่ซึ่งเป็นเอกลักษณ์แล้วก็มีความหวานน้ำตาลปี๊บอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ถูกต้องน้ำตาลปี๊บใช่
มันจะหวานและเปรี้ยวไม่เหมือนกับก๋วยเตี๋ยวต้มยำทั่วๆไปเลยใช่ไหม
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำมะนาวใช่ถูกต้องค่ะ
วิธีการของเราเนี่ยก็คือเราปรุงสดใหม่ทุกชามชามต่อชาม
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเราผสมไปแล้วมันจะทำให้กลิ่นของมะขามเปียกมะนาว drop ลงกลิ่นมันจะไม่ชูขึ้นมา
อ๋อ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ผสมเป็นน้ำซอสเอาไว้เราจะผสมใหม่ทุกชาม
ใช่ถูกต้องใช่ค่ะ
เรียบร้อยแล้วไปหนึ่งชามนะครับสำหรับก๋วยเตี๋ยวต้มยำโปราณนะครับอีกเมนูที่อยากจะแนะนำก็คือเมนูอะไรเอ่ย
ค่ะ <coughs> ผัดไทยกากหมูมันกุ้ง
กากหมูมันกุ้งโอ้โห
มันกุ้งนี่เป็นมันกุ้งแม่น้ำ
มันกุ้งแม่น้ำนะนี่บีบมะนาวหน่อย่นะ
ใช ค่ะเป็นผัดไทยเส้นจันทร์
อ่าฮะ
ค่ะลองชิมดูค่ะ
ไอเดียนี้มาจากอะไรการเอามันกุ้งกับกากหมูมาผสมผสานกับผัดไทย
ไอเดียคือความชอบส่วนตัว
คืออยากกินผัดไทยเอ๊ะทำไมผัดไทยเขาไม่ใส่มันกุ้งกันอะไรอย่างนี้เหรอ
ถูกต้องเป็นคนคือทุกอย่างเป็นความชอบของตัวเองแล้วก็ลองเอามาผสมกัน
เออ ปรากฏว่า
ปรากฏว่ามันโอเคเพราะปกติจะทำผัดไทยกินที่บ้านอยู่แล้ว
อ่าฮะ อืม
แล้วก็จะชอบแบบเจียวกระเทียมเจียวกากหมูเป็นกระปุกไว้ที่บ้านใช่
อะไรแบบนี้ อ๋อใส่เข้าไปเนอะ
ใช่แล้วก็ไข่ของนำอะค่ะ
อืม
เราจะไม่ผัดลงไปเลยหรือเราจะไม่ตีก่อนแล้วก็ไปค่อยไปทำเหมือนแบบร้านอื่นแต่ของเราอะคือจะตอกลงไปในกระทะ
อืม อืม
แล้วก็คือแค่ให้มันสุกแล้วก็เอาผัดไทยลงไปแล้วก็แค่ตลบกลับมันก็จะไม่แห้งกระด้าง
อืม
มันจะแบบไม่ได้สุกมากมันจะเยิ้ม
เราก็ไม่เคยกินผัดไทยที่เอามันกุ้งมาใส่จริงๆส่วนใหญ่ก็ใส่แค่ไข่เฉยๆใช่ไหมแต่เนี้ยเอามันกุ้งมาใส่ไม่ค่อยมีส่วนใหญ่เป็นมันจากหัวกุ้งที่เอากุ้งมาผัดมากกว่าเออเข้าใจนะ
อ่าโอเค อ่ะฮะ อ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ผมอธิบายรู้เรื่องนะ
เข้าใจ <chuckles>
โอเครู้เรื่องนะ คือต้องบอกว่า สำหรับคนที่ชอบทานกุ้งเนี่ย คือจะชอบมากเลยจานนี้เพราะมันหอม หอมมันกุ้งอยู่ในปากอยู่ตลอดเวลาเพราะเราใส่เยอะให้เยอะจริง
ใช่ใช่เราให้เยอะค่ะ
อืม อันนี้แปลกลูกค้าว่าไงบ้างจานนี้
ลูกค้าชอบนะคะส่วนมากเนี่ยเวลาเขาเหมาไปออกร้านหรือว่าเป็นงานเหมางานบุญอะไรเงี้ยส่วนมากอันดับหนึ่งก็คือผัดไทย
อืม ผัดไทยมันกุ้งนี่แหละเอาละนอกนั้นก็จะมีเมนูหลากหลายนี่แหละครับ
ใช่ ค่ะอันนี้จะเป็นบะหมี่หมูย่างน้ำผึ้งราดซอสแจ่วก็คือเหมือนเราเอาหมูย่างมาราดซอสแจ่วแต่เรามากินกับบะหมี่เป็นหมูย่างหมักแล้วก็ย่างน้ำผึ้งอย่างเงี้ยค่ะหมักกับน้ำผึ้งหมักกับซอสปรุงรสต่างๆ
อืม
แล้วก็เอามาวางบนบะหมี่เสร็จแล้วเราก็ราดซอสแจ่วโรยข้าวคั่วโรยหอมแดง
อืม คือถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนบะหมี่หมูแดงแห้งแหละแต่เราเปลี่ยนหมูแดงออกแล้วหมูแดงออกเป็นหมูย่าง
ประมาณนั้น ใช่เป็นหมูย่าง แล้วก็ราดแจ่วแทนน้ำหมูแดงถูกต้อง
แล้วก็ราดแจ่วแทนหมูแดง ไอเดียนี้เกิดจากอะไร
จริงๆเมนูหมูย่างค่ะมันอยู่ในหน้าข้าวหมูย่าง
อ่าฮะ
แล้วลูกค้าก็แบบอยากกินลองทำให้ใส่บะหมี่ดูแล้วก็ราดซอสไปเลยแล้วลูกผลตอบรับดี
อืม แล้วเป็นไงบ้าง ดีก็เลยเอามาขายเลยเอาละชิมดีกว่า
ใช่ถูกต้อง
อันนี้ดี
นับว่าผู้ชายน่าจะชอบส่วนมากลูกค้าผู้ชายจะติดคือหนึ่งไม่ต้องปรุงแล้วก็กินเป็นแบบแห้ง
ถูกต้องเพราะรสชาติน้ำซอสแจ่วเขาก็กลมกล่อมอยู่แล้ว
ๆใช่
แล้วก็หมูย่างเนี่ยมันหอมน้ำผึ้งเลยนะ
เราใช้น้ำผึ้งแบบเป็นส่วนผสมหลักคือใช้เยอะอยู่ค่ะ
คือมันไม่ใช่แค่แบบว่าผิวน้ำผึ้งอะแต่มันน้ำผึ้งเต็มๆเลยอะพอกัดเข้าไปมันมีแต่กลิ่นน้ำผึ้งและความหอมหวานของน้ำผึ้งล้วนๆเลย
ใช่ใช่
นอกนั้นเราก็มีนี่ด้วย
มีเล้งค่ะของน้ำไม่มีผงชูรสเลย
อ่าฮะ
แซ่บไหม <chuckles>
แซ่บ เมนูนี้เกิดจากอะไร
เมนูนี้เกิดจากการทำน้ำซุปของเรา
อ่าฮะ
ก็คือนำทำน้ำซุปเนี่ยเราก็ใช้เล้งต้มคู่กับคาตัง
ครับ อืม
ซึ่งเล้งมันก็จะเหลือทิ้งไปเปล่าๆ
อืม
ก็เอามาขายเป็นเล้งแซ่บซะแต่ก็คือของนำเนี่ยถ้ามาช้ามักจะหมดเพราะว่าเฉพาะที่เราต้มต่อวันเนี่ย10
เอามาขายแล้วกัน หมด อ่า คือ
โลหมดก็หมด
เราไม่ได้ขายเป็นอาชีพเล้งเพราะฉะนั้นเราต้มเฉพาะทำน้ำซุป
ถูก ใช
ใน่เมื่อจะทิ้งเปล่าก็เสียดาย่
ใช
เอามาขายแล้วปรุงรสซะดีกว่าแล้วก็มีแค่10
ใช่ถูกต้องค่ะ
กิโลต่อวันเท่านั้น
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ราคาเท่าไหร่
55 บาทเอง
55 บาทเต็มที่นะครับผมแล้วก็มีอย่างนี้เท่าไหร่
อย่างนี้80ค่ะถ้าใส่มันกุ้งกากหมูแต่ถ้าเป็นผัดไทยธรรมดาขาย45 บาท
โอ้ ให้ราคาค่ามันกุ้งหน่อยเนอะ
ใช
อันนี้เท่าไหร่
่ อันนี้ถ้าเป็นใส่ไข่ต๊อก55 บาท แต่ถ้าไม่มีไข่ต๊อกเป็นต้มยำธรรมดา45
อืม อ๋อให้ราคาไข่หน่อยเนอะ
ใช
อัน่นี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้45 บาทค่ะ
เท่านั้นเองนะครับราคาก็ไม่ได้แพงเอาว่าอยากให้คนได้ทานของอร่อยๆในราคาที่สามารถที่จะจ่ายได้
ราคาปกติ ใช่ ค่ะ
ลูกชิ้นก็มีลูกชิ้นนี้พิเศษยังไงตะกี้แอบทานไปหนึ่งลูก
ลูกชิ้นของเรามันจะมี2อย่างเป็นลูกชิ้นเนื้อหมูกับลูกชิ้นเอ็นหมูน้ำจิ้มเนี่ยเราจะเคี่ยวเองคือเราก็จะใช้เป็นพริกสดน้ำมะขามเปียกน้ำตาลปี๊บน้ำปลาดีคือเราจะทำสดของเราเอง
อืม งานประจำไม่ค่อยมีงานหรอกดูเหมือนว่าง
มีสิไม่ว่างสิ <laughs>
<laughs> ดูเหมือนว่างมาทำนู่นทำนี่เยอะจังแต่มันก็คือประสบการณ์ที่เราสะสมมาเนอะ
ใช่ค่ะใช่
จากสิ่งที่เราชอบทั้งหมด
ค่ะ
จนมาเป็นวันนี้นะครับผมอยากจะมาทานแล้วอยู่ที่ไหนเอ่ย
ค่ะ ร้านอยู่ข้างๆรั้วของมอธุรกิจบัณฑิตด้านหลังอะค่ะ
ครับผม
เข้าจากทางประชาชื่นก็ได้หรือว่าเข้าจากทางนอร์ทปาร์คตรงเข้ามาสุดทางเลี้ยวขวา
อ่าฮะ โอเค
ประมาณ50 เมตรถึงร้านเลย
ก็ถึงเลยนะครับผมอ่ะร้านเปิดปิดกี่โมงครับ
ใช่ค่ะ ร้านเปิด9โมงปิด2ทุ่มทุกวันนะคะ
เสาร์อาทิตย์ก็เปิดเหรอ
ใช่แล้ว
เปิดทุกวันนะก็สามารถที่จะมาได้นะครับผมวันนี้ต้องขอบคุณคุณนำมากๆเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ